สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะในชั่วโมงภาษาไทย วันนี้คุณครูมุกจะมาสอนเด็กๆเรื่องการเขียนย่อหน้าและการเว้นวรรคตอนค่ะ การเขียนย่อหน้านะคะ ข้อความในหนึ่งย่อหน้า เป็นข้อความตอนหนึ่งของเรื่องที่เขียน ถ้าเราเขียนย่อหน้าให้ถูกต้อง ก็จะทำให้เรื่องมีความชัดเจน และอ่านเข้าใจง่ายขึ้นค่ะ ในย่อหน้าหนึ่งหนึ่งจะประกอบไปด้วยประโยคใจความสำคัญ และประโยคอื่นๆ ที่ทำหน้าที่ขยายใจความให้ชัดเจนยิ่งขึ้น การเขียนย่อหน้าที่ดีควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ ควรปฏิบัติข้อที่ 1 มีใจความสำคัญเพียงเรื่องเดียว ประโยคใจความสำคัญจะอยู่ส่วนใดของย่อหน้าก็ได้นะคะ ส่วนประโยคอื่นๆที่มาขยายประโยคใจความสำคัญ จะต้องมีเนื้อหาที่สัมพันธ์เป็นเรื่องเดียวกันด้วยนะลูก ข้อควรปฏิบัติข้อที่ 2 ข้อความในแต่ละย่อหน้า ต้องเรียบเรียงประโยคให้ต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกันด้วยค่ะ มีวิธีการเขียนย่อหน้าที่ดีอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเด็กๆลองมาดูกันนะคะ คุณครูมีตัวอย่างการเขียนย่อหน้ามาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าในตัวอย่างของคุณครูจะมีประโยคสีเขียวและประโยคสีดำ ประโยคสีเขียวคือใจความสำคัญจากเรื่องค่ะ ส่วนประโยคสีดำนั้นคือการขยายใจความสำคัญจากเรื่องค่ะ เด็กๆดูนะคะว่าบรรทัดแรกจะมีการเขียนย่อหน้าเข้าไปนิดนึงใช่ไหมลูก เดี๋ยวเด็กๆลองอ่านพร้อมกันนะคะ ดีแล้วลูก คนเราไม่ควรหลงเชื่ออะไรง่ายๆ ถ้าเราทำแต่ความดี สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับเราเสมอ การไปหวังอะไรลมๆแล้งๆ หรือหลงเชื่ออะไรง่ายๆ ทำให้เราขาดความเชื่อมั่นในตนเองนะลูก ผลที่เราได้รับย่อมเกิดจากการกระทำของเราทั้งนั้น ถ้าลูกตั้งใจเรียน หมั่นทบทวนบทเรียนต่างๆให้เข้าใจ เวลาสอบลูกก็ทำข้อสอบได้แน่นอน แต่ถ้าลูกมัวแต่เล่นหรือทำอย่างอื่น ไม่สนใจทบทวนบทเรียน แล้วลูกจะสอบได้อย่างไร จากที่เด็กๆอ่านตัวอย่างไปแล้ว คุณครูมีข้อสังเกตมาให้เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ข้อสังเกตข้อที่ 1 ประโยคที่พิมพ์เป็นตัวสีเขียว เป็นประโยคใจความสำคัญ ส่วนประโยคที่พิมพ์เป็นตัวสีดำ เป็นประโยคขยายใจความสำคัญค่ะ ข้อสังเกตข้อที่ 2 ข้อความในย่อหน้าข้างต้น มีเนื้อความเดียวกัน คือไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆ ให้ทำแต่ความดี สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น และมีส่วนขยายความก็คือ ให้เราตั้งใจเรียนและหมั่นทบทวนบทเรียน เราจึงจะสอบได้ เรื่องต่อไปเด็กๆมาดูเรื่องการเว้นวรรคตอนนะคะ การเว้นวรรคเป็นการเว้นวรรคระหว่างช่วงคำ กลุ่มคำ หรือประโยค เพื่อให้สะดวกในการอ่านและเข้าใจเรื่องได้ง่ายขึ้นค่ะ คุณครูมีตัวอย่างการเขียนเว้นวรรคตอนมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ตัวอย่างแรกเขาเขียนโดยที่ไม่เว้นวรรคตอนเลยค่ะ เด็กๆลองอ่านแบบไม่เว้นวรรคตอนดูนะคะ กระทรวงศึกษาธิการตั้งอยู่ที่ถนนราชดำเนินเขตดุสิตกรุงเทพมหานครรหัสไปรษณีย์ 10300 อ่านยากไหมคะ แล้วเด็กๆลองมาอ่านแบบเว้นวรรคตอนดูนะลูกนะ กระทรวงศึกษาธิการตั้งอยู่ที่ถนนราชดำเนิน เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร รหัสไปรษณีย์ 10300 เด็กๆคิดว่าแบบที่1กับแบบที่2แบบไหนอ่านง่ายและเข้าใจง่ายกว่ากันคะ จากที่เราเรียนเรื่องการเขียนย่อหน้าและการเว้นวรรคตอนไปแล้ว คุณครูมีแบบฝึกหัดมาลองให้เด็กๆทำดูค่ะ เด็กๆลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ แบบฝึกหัดของคุณครูง่ายๆค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วเว้นวรรคให้ถูกต้อง แบบฝึกหัดมีอยู่2ข้อนะคะ ข้อที่1 เด็กหญิงสายใจรักการเรียนบ้านเลขที่ 000 หมู่ 19 ตำบลวังน้อย อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี 22048 อ่านแบบนี้อ่านยากไหมคะ สำหรับคุณครู คุณครูคิดว่าอ่านยากมากเลยค่ะ แต่ถ้าเราเว้นวรรคตอนนะคะ เราก็จะอ่านง่ายขึ้นและเข้าใจง่ายขึ้นค่ะ ถ้าเด็กๆเขียนเว้นวรรคตอนนะคะวิธีการทำแบบฝึกหัด เด็กๆลอกโจทย์ลงไปก่อน แล้วก็เขียนเว้นวรรคตอนให้ถูกต้องนะคะการเว้นวรรคตอนก็คือ เขียนก่อนเลยย่อหน้าที่1 เด็กหญิงสายใจรักการเรียน เว้นวรรค บ้านเลขที่ 000 เว้นวรรค หมู่ 19 เว้นวรรค ตำบลวังน้อย เว้นวรรค อำเภอเมือง เว้นวรรค จังหวัดปทุมธานี เว้นวรรค 22048 เด็กๆลองเขียนตามที่คุณครูบอกดูนะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูแบบฝึกหัดข้อที่2 วันนี้อากาศสดใสมาก ฉันและแม่กำลังจะไปเก็บผลไม้ที่สวนหลังบ้าน พ่อและพี่สาวก็ออกไปทำธุระที่ตลาดช่วงสายๆ เราจะมารับประทานอาหารพร้อมกัน โห เขียนติดกันแบบนี้อ่านยากมากเลยค่ะ เด็กๆลองมาเขียนเว้นวรรคตอนให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเว้นวรรคตรงไหนกันบ้าง มาดูพร้อมๆกันนะคะย่อหน้าแรก วันนี้อากาศสดใสมาก เว้นวรรค ฉันและแม่กำลังจะไปเก็บผลไม้ที่สวนหลังบ้าน เว้นวรรค พ่อและพี่สาวก็ออกไปทำธุระที่ตลาด เว้นวรรค ช่วงสายๆเราจะกลับมารับประทานอาหารพร้อมกัน แบบนี้อ่านง่ายขึ้นไหมคะ เด็กๆลองเขียนตามที่คุณครูบอกนะ แล้วอย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ ฝากเด็กๆกลับไปทบทวนบทเรียนเพิ่มเติมด้วยนะลูกนะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย